อาตมาภาพยืนอยู่ที่ หน้ามหาวิหาร หรือที่เขาเรียกกันว่าโดโมเมืองโคโลญ ซึ่งใหญ่โตมโหฬารมากได้เห็นผู้คนหลากหลาย ที่มาชื่นชมที่นี่ บางคนก็มาขอถ่ายรูปด้วย บางคนก็มาขอสัมภาษณ์ มี สามีภรรยาคู่หนึ่ง มาจากอินเดีย ก็มาคุยด้วยภรรยาเป็นอาจารย์สอนคณิตศาสตร์อยู่ที่มหาวิทยาลัย ก็พูดคุยถึงความสนใจของเขา ที่เกี่ยวกับพระพุทธศาสนา มาที่นี่แล้วได้เห็นสิ่งมหัศจรรย์หลายอย่าง ที่เกิดจากแรงบันดาลใจ เกิดจากความรักความหวังความทรงจำที่ดีและแรงบันดาลใจ อาตมาภาพ ได้สรุป สิ่งทั้งหลายที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งมหัศจรรย์ทั้งสิ้นว่า เกิดจาก ความรัก ความหวัง ความทรงจำและแรงบันดาลใจ ถ้ามนุษย์ของเรา มีความรัก มีความหวัง และมีแรงบันดาลใจในสิ่งใด มนุษย์ก็จะ มีพละกำลังที่ยิ่งใหญ่ ในสิ่งนั้น ถ้าไม่รัก ก็ยากที่จะทำอะไรสำเร็จได้ สองคนนี้ ได้เขียนธงชาติเป็นรูปหัวใจ ผู้คนต่างชาติ ไม่ว่าจะเป็นชาติใดก็ตามมาถึงก็ หยอดเหรียญเอาไว้ เป็นสีสันอย่างหนึ่งของ หน้า วิหารโดโมผู้คน วันนี้อากาศดีมากๆเลย ประมาณยี่สิบกว่าองศา ไม่มีแดด ไม่มีลม ไม่มีฝน ตรงนี้เป็น หัวใจของเมือง เป็นที่ สถิตของพระผู้เป็นเจ้า ที่ เป็นหัวใจของ คนเมืองโคโรน เรามาเห็นแล้วก็ เห็นได้ชัดเจนว่า ความยิ่งใหญ่ของ ศาสนาคริสต์ ความยิ่งใหญ่ของคนเยอรมัน ทำอะไรเล็กไม่เป็น ต้องแข็งแรง ต้องยิ่งใหญ่ แต่สิ่งที่น่าสังเกตอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่า ทางเข้าก็ดี ทางออกก็ดีประตูทุก ประตูจะไม่มีสเต็ปไม่มีบันได คือพื้นข้างในกับพื้นข้างนอกเนี่ย เท่ากันเลย อันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าคิดที่เรา สร้างโบสถ์ในบ้านเราก็มีคตินิยมอีกแบบหนึ่ง นั่นก็คือ เรา จะมีขั้นบันไดสูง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 ขึ้นไปเรื่อยๆ ไม่รู้กี่ขั้นต่อกี่ขั้น ก็ลำบากสำหรับคนที่ จะเข้าไป ข้างใน เช่นคนแก่คนเฒ่า แต่สำหรับที่นี่แล้ว คนแก่คนเฒ่าก็คือเข็นรถเข้าไปได้เลย อืม นี่คือ ความศักดิ์สิทธิ์ความยิ่งใหญ่ที่อาตมาภาพ อยากจะนำท่านทั้งหลายมา ชม หน้าร้อนผู้คนก็แต่งตัวตามสบาย หน้าหนาวก็จะ หนาวเหน็บเหมือนกัน อืม